ครับกับกราบสวัสดียามสายๆครับมื้อนี้ก็ประมาณเก้าโมงแล้วครับนี่ มาเบิ่งเห็ดครับนี่อยู่คู่สาเฮานี่แหละครับ มันเคยออกสู่ปีเนาะครับเนาะ ก็เลยสิมาเบิ่ง นี่ครับเขาเบิ่งบรรยากาศเขาเขาเจ้า โอ้เขียวงามดีครับครับนี่ นี่ครับมันบ่ทันได้ใหญ่สุดบ่ทันได้สูงพอปานใดเด้อครับเด้อ นี่ครับ อายุประมาณนี้ เก้าโมงสิบโมงบรรยากาศก็บ่ฮ้อนครับมื้อนี้เพราะว่า นะครับกี่ฟ้ามันครึ้มเนาะ ครึ้มเห็ดแค่ครึ้มฝนบ่ ไปเข้ามาเบิ่งเห็ดกันบัดนี้ มันเคยออกอยู่นี่ครับนี่เป็นเห็ดปวก ที่มีบ่น้อนะ ปกติมันจะออกนะครับเด้อ มันเคยอยู่มันเคยออกมันก็สิบ่มีอยู่บ่ มาตามรุ่นน้ำกันครับนี่ มีเห็ดบ่มื้อนี่ โอ้ปลาพอออกทางนี้บ่เออนี่ มีบ่น้อนะ ปกติก็ออกนี่แหละครับ ปลานี่ละ มีบ่มื้อนี่ อืม คนเขาเจ้าหูจักบ่ เจ้ามาเอาบ่ บ่ออกเลยครับนี่ สานี่เลิกลึกแล้วครับนี่นี่ สาขุดไว้ครับนี่เลี้ยงปลาพร้อม ทั้งเลี้ยงทั้งออกแล้วครับนี่ ออกไปหุ่นไฮหน้าหุ่นครับนี่ ธรรมศาสตร์ ส่องดูเห็ดสิมันออกไหมมีหอนหลอกขาบงูด้วยครับจ้ะ แต่ โอ้ปกติมันก็ออกเลยครับ วันนี้ก็บ่ออกว่ะ บ่มีเลยครับนี่ ปกติกับบานเพอเวอร์เพเวอยู่นี่ละ เออบ่ออกที่ดีครับนี่ ไม่มีเลย ทางนี้ก็อ่ะอยู่ทางนี้ มันเป็นต้นน้ำน้ำกับปักเมื่อ อืมบ่ออกอีหลี โอ้บรรยากาศกลางทงกลางทาครับ เย็นสบาย พุ่นละครับสิพาแม่ไปหน้าครับมื้อนี้ ยังไปหน้าน้ำกันนะครับนะ